สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
หน้าต่างโลกกว้าง รู้จักโลก รู้จักเรา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการหน้าต่างโลกกว้างนะครับ ทางวิทยุสราญรมที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับผม แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube Channel นะครับผม ที่ Channel saranrom Radio นะครับ ก็จะมาเจอกับผมนะครับ ภานุวิทย์เวชสัมพันธ์ครับ
ครับผมชุตินันท์กลิ่นมาลัยครับ
ก็พวกเราสองคนก็จะมาทำหน้าที่เป็น อ่า นักเล่าข่าวนะครับผม
ครับ
ก็จะมาเจอกันในรายการหน้าต่างโลกกว้างเป็นประจำนะครับ ทุกวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผม สำหรับวันนี้พี่ชุครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
อีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่พวกเราเอ่อได้ได้เชิญเอ่อแขกรับเชิญที่เป็นเอ่อสาวสวยประจำกรมนะครับที่กระจายอยู่ตามกองต่างๆนะครับวันนี้เราก็ขออนุญาตนะครับที่จะเอ่อแนะนำให้กับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้อ่าได้รู้จักนะครับกับอีกหนึ่งท่านครับที่เป็นเอ่อข้าราชการบรรจุใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับพี่ชุว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ <laughs>
อ่า <laughs> อ่า เดี๋ยวให้เชิญ อ่า คุณพี่แนะนำตัวกับทางท่านผู้ฟัง อ่า ท่าน ท่านผู้ฟังหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ขอเรียกแทนตัวเองว่าดิฉันละกันนะคะ ดิฉันมนรดาแย้มกสิกรค่ะ ชื่อเล่นชื่อติ๋วค่ะ มาจากกองลาตินอเมริกาค่ะ กรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ค่ะ
อ๋อ ก็มาจากภูมิภาคลาตินอเมริกา
ครับ
นั่นเองนะครับผมก็อย่าง อย่างใน ในช่วงแรกๆเราก็เคยแนะนำว่าเราก็มีหลายๆภูมิภาคนะครับผมสำหรับกรมอเมริกาก็นานๆทีจะมี
ครับ
อ่า สาวสวยจากกองลาตินอเมริกามาเป็นเกสให้กับเราในวันนี้
ครับเออก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องต้องขออนุญาตถามติ๋วไปก่อนครับว่าติ๋วเนี่ยดูแลรับผิดชอบประเทศอะไรในในละตินอเมริกาเพราะว่าเป็นภูมิภาคที่ใหญ่มากและมีประเทศอยู่ในภูมิภาคเนี่ยเยอะมาก
อ่า ใช่ เยอะมาก
ใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในกองของเรานะคะ กองลาตินอเมริกาเนี่ยดูแลประเทศถึง สามสิบสาม ประเทศ เพราะว่าทางทวีปอเมริกาเนี่ยจะมีพวกประเทศหมู่เกาะด้วย ใน สามสิบสาม ประเทศเนี่ยภายในกองเราก็จะมีการแบ่งประเทศให้กับ เจ้าหน้าที่นักการทูตดูแล ในส่วนของติ๋วเนี่ยติ๋วจะดูแลทั้งหมด สาม ประเทศหลักๆนะคะ ก็คืออาร์เจนตินา ปารากวัย แล้วก็อุรุกวัย รวมไปถึงงานสายธุรกิจสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับ ธุรกิจต่างๆระหว่างไทยกับประเทศ ในทวีปหรือว่าใน area ลาตินอเมริกาค่ะ
อ่า สามประเทศเลยนะครับที่คุณติ๋วได้ดูแล ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่สำคัญ
ใช่
ในในภูมิภาคละตินอเมริกาด้วยเช่นกัน
แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศนั้นๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาวนานเหมือนกัน
ครับ ก็ก่อนอื่นเลยเมื่อเราได้เชิญนักการทูตได้เข้ามาเราคงจะต้อง
ถาม
ถาม <laughs> เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาและเป็นไปก่อนที่จะได้มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็อยากจะถามเหตุผลจากพี่ติ๋วว่าเพราะอะไรพี่ติ๋วถึงเลือกที่จะสอบมาเป็นนักการทูตครับผม
ค่ะ ก็เหตุผลหลักๆเลยนะคะส่วนตัวชอบงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศอะไรที่ได้ใช้ภาษาที่เราได้เรียนมาแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยคือตอนเด็กๆเคยได้มีโอกาสไปประชุมที่สหประชาชาติที่เจนีวา
อ๋อ
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยได้สังเกตเห็นการทำงานของนักการทูตร่วมกับผู้นำระหว่างประเทศทำให้ตอนนั้นเนี่ยติ๋วเห็นว่าอำนาจของความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยมันมีสำคัญมีความสำคัญมากๆต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตใครสักคนหรือว่าการที่จะช่วยให้ชีวิตใครเนี่ยดีขึ้น
อืม
ตั้งแต่วันนั้นมาติ๋วก็เลยตั้งมั่นว่าอยากจะทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์เท่ากับการทำงานกับกระทรวงการต่างประเทศในสายอาชีพนักการทูตแล้ว
อืม
นี่คือเหตุผลหลักๆก็เลยตัดสินใจเข้ามาสอบค่ะ
อ่า
เราคิดว่าหลังจากที่ได้เข้ามาทำงานในกระทรวงการต่างประเทศแล้วคิดว่าได้ตอบโจทย์จากสมัยยังที่ยังเป็นเด็กแล้วหรือยัง
อ่าตอบโจทย์เรื่องอุดมคติไหมตอบโจทย์ค่ะตอนนี้ก็คือเป็นช่วงแรกๆเนาะเราเพิ่งเข้ามาได้แค่สองสามเดือนเป็นช่วงปรับตัวแล้วก็ช่วงเรียนรู้งานถามว่ายังรู้ครบทุกด้านของกระทรวงไหมก็ยังแต่โซฟาคือณจุดนี้ชอบค่ะ
อืม
ได้ได้ทำอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นเหรอคะก็มาจัดรายการวิทยุ
สัป สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณติ๋วเองเนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลคือไปงาน World Tango มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราไม่เคยรู้เลยว่าตัวเราเนี่ยเคยเรียนลีลาศมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้จริงๆก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองไปงานที่ทางสถานทูตอาร์เจนตินานะคะจัดขึ้นแล้วเราในนามคนที่ดูแลประเทศอาร์เจนตินาเราก็ไปร่วมด้วยก็ได้มีโอกาส
อืม อืม ครับ
ร่วมฟลอร์กับทางสถานทูตก็สนุกดีค่ะ
อืม
ซึ่งแทงโก้ของอาร์เจนตินาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับแทงโก้ทั่วไปที่เราเห็นแทงโก้ทั่วไปก็คือการเต้นแบบดูคลาสสิกหน่อยแบบ
อืม
รุนแรงบ้างแต่ว่าอันนี้จะมีความเซ็กซี่บวกเข้ามาด้วย
อ๋อคือต้องเลยต้องใช้เอ่อทักษะส่วนบุคคลนะครับในการที่จะร่วมเต้นกับแทงโก้แบบอาร์เจนตินานี่ก็ได้เป็นความรู้ใหม่นะครับว่าการเต้นแทงโก้เนี่ยก็มีหลากหลายสไตล์ด้วยกัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะผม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 เนี่ยเต้นลีลาไม่เป็น
อ่า อ่า
เออแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบลีลาแต่ละอย่างเนี่ยว่าต่างกันอะไรยังไง
อืม
อ่าครับนี่ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วนักการทูตเนี่ยบทบาทของหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การนั่งทำงานอยู่ในโต๊ะหรือว่าในกระทรวงเท่านั้นแต่ก็ยังมีงานหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ทางกระทรวงเองหรือว่าเอ่อประเทศต่างๆที่เป็นเอ่อในนามสถานทูตหรือกงสุลเองเนี่ยได้จัดขึ้นเราก็ได้รับเกียรติในการที่จะไปร่วมงานต่างๆเหล่านั้นด้วยซึ่งบางงานเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีทักษะพื้นฐานบางอย่าง
อืม
โดยเฉพาะตัวอย่างที่คุณติ๋วได้บอกเล่าให้ฟังก็คือการเต้นลีลาศนะครับอ่า
ก็คิดว่าถือว่า พี่ติ๋วชอบไหมดีกว่าจากการที่ไปร่วมงาน World Tango ที่ผ่านมา
อืม
ชอบค่ะสนุกมากจริงๆแล้วงานนักการทูตเนี่ยส่วนที่สนุกคือส่วนของการประสานงานเพราะว่าเราต้องเจอผู้คนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการประสานกับเอ่อเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่ากระทรวงอื่นๆแล้วก็สถานทูตเนี่ยตรงนี้เนี่ยทำให้เราได้ฝึกตัวเองในเรื่องของทักษะการดีลกับคนตรงนี้เป็นสิ่งที่ติวคิดว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับการเรียนรู้การทำงานในอนาคตค่ะ
ก็เราก็ทราบแล้วว่าทักษะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการเป็นนักการทูตว่าจะเป็นทักษะการประสานงานหรือทักษะด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาหรืออะไรก็ตามเหมือนที่คุณติ๋วได้ได้ได้พูดถึงแต่อยากจะถามคุณติ๋วย้อนกลับไปอีกนิดนึงครับก็ว่าก่อนที่จะมาเป็นนักการทูตเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ความรู้อะไรบางอย่าง
อ่า
อยากจะให้ติ๋วได้บอกเล่าประสบการณ์ตัวเองว่าก่อนที่จะมาสอบเข้ารับราชการอยู่ในกตเนี่ย
ค่ะ
ได้ศึกษาเล่าเรียนหรือว่าได้เรียนในคณะอะไรจากที่ไหน และมีประสบการณ์ยังไงบ้างเพื่อที่จะปูทางสู่อาชีพอ่า
เห็นภาพ
ถ้าส่วนตัวติวเองนะคะตอน ต้องเริ่มจากตอนมปลายก่อนมปลายติวได้รับทุนค่ะ เรียกว่า United World College นะคะเป็นทุนถ้าเรียกสั้นๆคือทุน ยู ดับเบิลยู ซี ถูกคัดเลือกโดยสำนักงานกพโดยที่คนที่ได้รับเลือกทุนนี้เนี่ยจะได้ไปเรียนมปลายสองปีในสูตร International Baccalaureate หรือ ไอ บี ซึ่งตอนนั้นติวไปที่เวลส์คือยู
อืม
เค นั่นเอง สองปีหลังจากนั้นเนี่ยก็คือจะได้รับทุนต่อจาก David Scholars เรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ติวเรียนที่ University of Oklahoma ซึ่งที่นั่นติวเรียน สี่ ปีนะคะ เรียน Double Major ค่ะ
อืม
หนึ่งในนั้นคือ International Studies แล้วอีกอันหนึ่งคือ Spanish Literature ก็คือ International Study เนี่ยจะมีความคล้ายกับ International Relation หรือรัฐศาสตร์การทูตนั่นเอง แต่ International Study จะรวมถึงเศรษฐกิจการศึกษาประวัติศาสตร์การเมือง
อ๋อ
คือเหมือนจะปูทางให้เราเนี่ยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือว่าการต่างประเทศเนี่ยในหลายหมวดหมู่เป็นการตีความภาพกว้างมากกว่าการเจาะลึกในเรื่องของความสัมพันธ์เพียงอย่างเดียว แล้วก็ตอนที่อยู่ปตรีก็ได้มีโอกาสเรียน minor หรือวิชาโทเป็นเศรษฐศาสตร์ด้วยค่ะ หลังจากนั้นอยู่ที่โอคลาโฮมาสี่ปีนะคะ ติ๋วก็ตัดสินใจเรียนปริญญาโทค่ะ ที่ประเทศจีน ติ๋วเรียนที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งที่นั่นจะเรียนเป็นหลักสูตรอินเตอร์นะคะ เรียนในสาขา International Relations ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสมาศึกษาด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเต็มตัว ก็จะได้มองถึงนโยบายการต่างประเทศในมุมมองของประเทศจีน ก็จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างมุมมองของสหรัฐอเมริกา มุมมองของจีนและในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็รู้สึกว่าโชคดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาทำงานในจุดนี้ที่เราต้องมองนโยบายในหลายๆมุมในหลายๆ position
อืม ก็ถือว่าชีวิตของคุณติ๋วเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับคือว่าเริ่มต้นจากเอ่อการเรียนในประเทศตะวันตกแล้วก็ย้ายกลับมาเรียนในระดับปริญญาโทที่ฝั่งตะวันออกที่เป็นประเทศที่เป็นคลังของอารยธรรมอย่างประเทศจีนดังนั้นเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าคุณติ๋วเองเนี่ยได้รับภาพต่างๆมุมมองต่างๆที่หลากหลายมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนที่ไม่ว่าจะทำงานอะไรนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสาขาอาชีพอะไรการมีมุมมองที่กว้างและมองทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่งเนี่ยมันทำให้เราได้คำตอบกับสิ่งที่เราค้นหาอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น
แล้วแต่ละประเทศที่พี่ติ๋วได้ไปศึกษาเนี่ยก็เป็นชาติมหาอำนาจของโลกทั้งนั้นเลย
ใช่
ซึ่งก็จะได้เจอก็จะได้เห็นว่าแบบว่าเอ่อในแต่ละชาติมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ยมีความคิดมีวิสัยทัศน์อย่างไรด้วย
อืม
ซึ่งก็ถือว่าพอได้เข้ามาเป็นอ่าข้าราชการและการทูตในกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็พี่ติ๋วคิดว่าจากการที่พี่ติ๋วได้เรียนทั้งที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ทั้งจีนเนี่ยจะเอามาปรับใช้กับลาตินอเมริกาของพี่ติ๋วได้ยังไง
จริงๆแล้วพูดถึงตรงนี้เนี่ยต้องขอกล่าวเพิ่มอีกนิดนึงว่าในช่วงที่อยู่สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะได้ไปฝึกงานคือแล้วก็ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเปรูเป็นเวลาหกเดือนรวมถึงฝึกงานที่สถานทูตไทยที่เปรูนะคะเราก็เลยได้เห็นภาพของการเป็นประเทศลาตินหนึ่งในประเทศลาตินคือเปรูนั่นเองเห็นนโยบายการต่างประเทศของเขาด้วยจากตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าไปอยู่ที่เปรูได้เข้าใจถึงวัฒนธรรมการทำงานคนได้อยู่อาศัยกับเขาเนี่ยช่วยมากเลยค่ะกับการที่ติ๋วได้เข้ามาทำงานในกองลาตินเพราะต้องประสานงานกับคนที่มาจากประเทศในวัฒนธรรมจาก
อืม
ทางนู้นส่วนกับการที่ได้ไปอยู่กับจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยสิ่งที่ช่วยมากๆเลยคือการมองประเทศต่างๆในหลายๆ position ไม่ได้ด้วยความที่เป็นประเทศไทยนะคะเราไม่ได้เราไม่ไม่ควรจะมองอะไรผ่านจากกรอบของความเป็นประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
การทำงานกับเขาเนี่ยเราต้องมองเห็นว่าประเทศคู่เจรจาของเราคืออย่างเช่นเปรูในที่นี้เนี่ยมี การปฏิสัมพันธ์กับประเทศอื่นอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็ต้องมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาและจีนเช่นกัน การ สร้างความสัมพันธ์ใดๆไม่ได้เกิดแค่สองประเทศ เราจะต้องนำองค์ประกอบอื่นเข้ามาวิเคราะห์ด้วย ติ๋วมองว่าการได้อยู่หลากหลายประเทศเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ติ๋วเนี่ยไม่ละเลยปัจจัยสำคัญอื่นๆ หรือว่าปัจจัยที่คิดว่าไม่สำคัญเนี่ยไปจากการวิเคราะห์ในการทำงานต่างๆค่ะ
อืม
โอ้ก็ถือว่าพี่ติ๋วนี่ถือว่าเป็น superwoman อีกหนึ่งคนนะครับผม
อ่า ได้ได้ไปเอ่อ แฝงตัวพำนักอาศัยทั้งศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ฝึกงานเกือบทุกภูมิภาคในโลก่นี้เลยนะครับ
ใช อาจจะเหลือแปซิฟิกใต้
อ่าที่ยังไม่มีโอกาสไปประเทศหมู่เกาะก็หวังว่า อยู่ในกรมนี้จะมีโอกาสที่จะได้ไปประเทศต่างๆที่ตัวเองยังไม่ได้เอ่อเคยไปนะครับ
<laughs> ครับผม สำหรับวันนี้พี่ติ๋วมีข่าวจากภูมิภาคลาตินอเมริกามาฝากพวกเราใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่ติ๋วเนี่ยช่วยอ่าเล่าข่าวอ่า อัปเดตให้กับท่านผู้ฟังหน่อยครับผม
ค่ะ เรื่องที่ติ๋วนำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศอาร์เจนตินาที่ติ๋วมีความรับผิดชอบอยู่นะคะ เป็นข่าวล่าสุดเลยค่ะ เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีอาร์เจนตินานะคะ สำหรับวาระปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพัน เอ้ย โทษทีค่ะ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า
ครับ
ค่ะ โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้น สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกเนี่ย มีผลออกมาซึ่งไม่เป็นเอกฉันท์นะคะ ระหว่างนายแดเนียลซิโอลีนะคะ กับนายมาริซิโอมาครี ผลล่าสุดค่ะ ออกมานะคะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ผลปรากฏว่านายมาริซิโอมาครีนะคะ เป็นผู้ชนะนะคะ ผู้แทนจาก พรรคแนวร่วม Cambios นะคะ หรือว่า Let's Change นะคะ นายมาครีเนี่ยเป็นผู้แทนจากพรรคที่มีแนวคิดทางการเมืองแบบขวากลาง ซึ่ง เป็นหนึ่งในเป็นประธานาธิบดีถือว่าได้ในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมา เป็นการเปลี่ยนขั้วหรือว่าแนวความคิดทางการเมืองของประเทศอาร์เจนตินาเลยก็ว่าได้ ตรงนี้เนี่ยถือเป็นข่าวสำคัญที่น่าสนใจและน่าติดตามในเรื่องของนโยบายการต่างประเทศ ของอาร์เจนตินาที่เราจะต้องคอยเฝ้าสังเกต เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย โดยเฉพาะในความสัมพันธ์นะคะ สำหรับผลการเลือกตั้งตรงนี้นะคะ ภายหลัง ภาคธุรกิจค่ะออกมาตอบรับ ชัยชนะของนายมาครีเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะทางอย่างเช่น เจ พี Morgan นะคะ มีการปรับดัชนีความเสี่ยงของอาร์เจนตินาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ลดลงค่ะร้อยละ สิบหก จาก ห้าร้อยสี่สิบสอง จุดเหลือ ห้า เหลือ สี่ร้อยห้าสิบสี่ จุดค่ะ สำหรับผลกระทบกับความสัมพันธ์กับไทยนะคะ การที่รัฐบาลเนี่ยมีแนวโน้มนโยบายทางสายกลางเนี่ย จะแสดงให้เห็นหรือว่ามีความหมายหมายความว่า ด้านเศรษฐกิจอาจจะมีการเปิดโอกาสด้านการลงทุนมากขึ้นนะคะ มีการเปิดการค้าทางเสรี แล้วก็เป็นมิตรกับนโยบายที่มีการค้าการส่งเสริมเสรี ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนั่นเอง
อืม
นะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามมากค่ะ
ครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งข่าวที่จะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภูมิภาคละตินอเมริกา ซึ่งวันนี้คุณติ๋วในฐานะที่เป็นตัวแทนจากกองละตินอเมริกาเนี่ยได้มาบอกเล่าแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสมาบอกเล่าข่าวต่างๆที่สำคัญเกี่ยวกับภูมิภาคละตินอเมริกาให้เราได้ฟังอีกไม่ใช่เฉพาะประเทศอาร์เจนตินาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ประเทศนี้นี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสำคัญอย่างอย่างที่อย่างที่ผมได้กล่าวในในครึ่งแรกว่าประประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นประเทศที่ด้วยความที่เขาก็มีขนาดอาอาณาเขตที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็
ใช่ค่ะ
อ่ามีความสำคัญในในภูมิภาคลาตินอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในในในภายในประเทศของอาร์เจนตินาก็อาจจะส่งผลกระทบต่อกับตัวภูมิภาคแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยเองกับประเทศในภูมิภาคลาตินอเมริกาเช่นเดียวกัน
แน่นอนค่ะ
จากข่าวที่พี่ติ๋วได้เอามาเล่าให้ฟังว่า อ่าพรรครัฐบาลล่าสุดเนี่ยเป็นพรรค ขวากลาง
ค่ะ
ก็จะ ให้ความสำคัญกับนโยบายเกี่ยวกับเสรีนิยมใช่ไหมครับผม
ค่ะ
ก็ต้องติดตามสำหรับสำหรับผมอยากรู้ว่าพี่ติ๋วคิดยังไงหลังจากที่เขาได้เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นอ่าแนวคิดรัฐบาลที่มีแนวคิดเสรีนิยมมากขึ้น
ในรอบ สิบสอง ปี
ถือว่า รอบสิบปีแบบทศวรรษเลย
อืม ใช่ค่ะส่วนตัว มองในมุมของ คนจากคนไทยแล้วกันนะคะมองในมุมนอกเนี่ยแล้วก็ในส่วนตัวที่ศึกษาเรื่อง Latin American Study มาด้วยคิดว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาทางการเมืองไม่ว่าจะภูมิภาคไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะ บ่งบอกให้เห็นถึงทัศนคติของประชาชน
อืม
รวมไปถึงกระแสโลกที่กำลังมาทำให้เห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยการขับเคลื่อนที่สำคัญคือตัวเศรษฐกิจแล้วไม่ใช่อำนาจทางการเมืองอีกต่อไป
อืม
เศรษฐกิจ อาจจะหมายถึงพลังและอำนาจใหม่ด้วยเช่นกัน
อืม
ประเทศทุกวันนี้คนที่สามารถมีอำนาจควบคุมเศรษฐกิจคือประเทศมหาอำนาจ ทำให้ติ๋วมองว่าประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยจากที่เมื่อก่อนกับความสัมพันธ์ไทยเนี่ยหนักในเรื่องของการค้าทุกวันนี้เนี่ย เราคิดว่าจะไม่ใช่แค่นั้นแล้วด้วยการที่ นักการเมืองหรือว่าประธานาธิบดีให้ความสำคัญเกี่ยวกับนโยบายการค้าเสรีด้วยนั้น มั่นใจว่าการดำเนินความสัมพันธ์ในกับภูมิภาคเอเชียระหว่างอาร์เจนตินาจะต้องมากขึ้นแน่นอนค่ะ
อืมเพราะว่าการเปิดเสรีเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ได้จะเป็นเฉพาะเอ่อ ในส่วนของด้านการค้าเพียงเท่านั้นหรือว่าทางด้านการเมืองเพียงเท่านั้นยังครอบคลุมไปหลากหลายมิติที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะว่ามันจะกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจเอง
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ทั้งสังคมเองด้วยดังนั้นเนี่ยการที่มีการเปลี่ยนขั้วของรัฐบาลย่อมส่งผลกระทบต่อทั้งภาพรวมของทั้งประเทศเหมือนที่เอ่อเอ่อคุณเอิร์ธได้ได้ได้กล่าวก็คือมีทั้งกระทบถึงทั้งในระดับภูมิภาค แล้วก็ยังส่งผลต่อประเทศไทยที่เป็นทั้งประเทศคู่ค้าและเป็น มิตรประเทศในการที่ดำเนินนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยกันเองด้วยนะครับ
ถูกค่ะ และทุกวันนี้นะคะระยะทางไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปการสื่อสารการส่งข่าวการติดต่อระหว่างระดับชุมชนหรือคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวที่ดิฉันคิดว่าจะเป็น target สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับอ่าประเทศจากฝั่งลาตินอเมริกาอีกต่อไปรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราในภูมิภาคโดยเฉพาะกลุ่มความร่วมมืออาเซียนเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในกรอบความร่วมมือที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องจับตามอง
ค่ะ
ในอนาคตว่าทั้งตัวของประเทศไทยเองทั้งของทางกระทรวงการต่างประเทศที่ที่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยจะมี การดำเนินความสัมพันธ์อย่างไรก็เดี๋ยวทาง รายการของเราจะ มาอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังคอยคอยอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังเรื่อยๆนะครับผม
ครับ ก็คุณติ๋วก็คงจะไม่หายไปจากเอ่อ หน้าจอหรือว่าเสียงทางวิทยุของท่านผู้ฟังนานนะครับเพราะว่าเราก็ มีโอกาสก็จะเชิญคุณติ๋วเนี่ยมาบอกเล่าข้อมูลหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเอ่อประเทศในภูมิภาคละตินอเมริกาหรือว่าข่าวสารในกรมอเมริกาเองด้วยก็ตามนะครับ
ใช่ก็ก็ถือว่าอาจจะฝากพี่ติ๋วเป็นอีกกำลังสำคัญในการเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับพวกเราสองคนใช่ไหมครับพี่ชู
ครับก็คงต้องอาศัยคนในเอ่อในหน่วยงานของเราเนี่ยแหละครับช่วยกันที่จะมาทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารแล้วก็บอกเล่าให้กับท่านผู้ผู้ฟังได้รับฟังข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านเองนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะแล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังนะคะอยากทราบข่าวเกี่ยวกับประเทศจากลาตินอเมริกาประเทศไหนนะคะที่เจาะจงก็สามารถติดต่อเข้ามากับทางกระทรวงการต่างประเทศได้ก็ดิฉันก็จะนำข่าวสารแล้วก็หาข้อมูลมาอัปเดตให้ผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ
แล้วก็ทางกรมอเมริกาของเราก็มีเว็บไซต์นะครับผมที่เผื่อท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะรับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ กรมอเมริกาแล้วก็แปซิฟิกใต้ไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคภูมิภาคอเมริกาเหนือละตินอเมริกาหรือว่าภูมิภาคแปซิฟิกใต้เนี่ยก็สามารถเข้าไป หาได้นะครับในใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส พี เอ ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท
ทีโอ
จีโอ ดอท ที เอช ผมลืม
ครับ
<laughs> ยาว
ก็ ก็ติดตามข่าวสารนะครับทั้งช่องทางเว็บไซต์หรือว่าช่องทาง Facebook เองนะครับที่ทางกระทรวงจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ Facebook เองที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไทย เอ็ม เอฟ เอ เช่นกันนะครับ
ก็ในนั้นก็จะมีการอัปเดตข่าวสารให้กับท่านผู้ฟังและก็ประชาชนทุกๆท่านได้นะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๋วมากๆนะครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดถ้าท่านผู้ฟังอยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ของทางกระทรวงนะครับผมหรือทางเว็บไซต์กระทรวงโดยตรงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าอยากจะฟังเสียง ทางวิทยุของเราย้อนหลังนะครับผมก็มีทาง Facebook นะครับผมสามารถพิมพ์ search ได้เลยนะครับว่า saranrom radio ครับผมหรือ ดับเบิลยู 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 saranrom radio saranrom mfa go th นะครับผม ก็สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ